ต้องการเพิ่มยอดขายใช่ไหม ลองใช้ Bitrix ยี่สิบสี่ CRM ออนไลน์ชั้นนำฟรี ซึ่งถูกใช้งานโดยบริษัทกว่า ห้า ล้านแห่ง Bitrix ยี่สิบสี่ สามารถช่วยคุณจัดการลูกค้าที่มีอยู่ สร้างลูกค้าเป้าหมายใหม่ ดำเนินแคมเปญทางการตลาด ออกใบแจ้งหนี้ และรับชำระเงินออนไลน์ได้ ทำให้ลูกค้าของคุณต้องร้องว้าว โดยการสนับสนุนแบบเรียลไทม์ที่น่าทึ่งผ่านอีเมล โทรศัพท์การแชทสด โปรแกรมส่งข้อความ หรือเครือข่ายสังคมออนไลน์ เติบโตอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น ด้วยการใช้ประโยชน์จากเครื่องมือการขาย และการตลาดอัตโนมัติในตัวของ Bitrix ยี่สิบสี่ ที่ทำงานได้แม้ในขณะที่คุณหลับ โอ้ และด้วยแอปใหม่บนมือถือของ Bitrix ยี่สิบสี่ คุณสามารถนำมันติดตัวคุณไปได้ทุกที่
Bitrix twenty-four. Free, unlimited, online.